อ่า วันนี้เราจะมาทำอะไรนะครับ ไข่พะโล้นะครับ อ่า อันนี้ผงวิเศษนะครับ หอมหอมชื่นใจ อันนี้สูตรของทางร้านนะครับ อ่าแม่ครัวสุดแซ่บ
อายคน
<laughs> อ้าว เราต้อง present งานตัวเองไง ผงพะโล้หอมๆเผื่อใครสนใจนะครับ ติดต่อได้นะครับ ที่ร้าน ร้านอะไรครับ ร้านพริกแกงนะครับ ไรม๊ะนะครับ สาขาตลาด ลาดหลุมแก้ว อ่า ต่อไปก็ใส่อะไรนะครับ น้ำตาลปี๊บ <laughs> อ่ะอันนี้ใส่จนลืม <laughs> อันนี้ใส่จนลืมความเค็มเลยไหมเนี่ย
ผมรู้แหละปอกไข่ชาดอยู่
<laughs>
ไปเลย อืม
อ่า อีกสามวันเจอกันนะครับ <laughs> อ่า หลังจากนั่งไปสักระยะหนึ่งนะครับ ก็ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จะทำการปิดแก๊สนะครับ อ่า เราก็จะได้พะโล้หอมๆนะครับ ไว้รับประทานนะครับ เด็กๆชอบ อ่า อันนี้นะครับเป็นสินค้านะครับของทางร้านนะครับ ผงพะโล้นะครับ ไรม๊ะนะครับ ไรม๊ะผงพะโล้นะครับ อ่า ใครสนใจก็สามารถที่จะซื้อหาได้นะครับ อ่า วันนี้ก็จะนำเสนออันนี้หนึ่งอย่างนะครับ แต่ผลิตภัณฑ์ของเรามีอีกมากมายหลายชนิดนะครับ สนใจติดต่อได้นะครับ